ดูติดตามเรื่องนี้สำคัญเช่นเดียวกันครับคุณศิวพรท่านผู้ชม หลายครั้งแม้กระทั่งคุณเองก็เป็นสาวนักช็อปออนไลน์
ถูกต้อง
ก็อาจจะโดนหลอกลวงได้
เป็นเหยื่อประจำ
อันนี้มันเป็นหนึ่งในห้าสาขาเท่านั้นนะที่โดนหลอกลวงทางอาชญากรรมทางออนไลน์ทำให้การปราบปรามทุกวันนี้เนี่ยต้องเร่งมือทำให้ตำรวจไซเบอร์นะครับตอนนี้เองเนี่ยมีการทลายแหล่งเขาเรียกว่าอาชญากรรมออนไลน์ห้าเครือข่ายอันนี้ขอโฟกัสเป็นที่เว็บพนันออนไลน์นะครับซึ่งจะนำพาไปสู่เขาเรียกว่าสาขาของเพจต่างๆที่เขาเรียกเป็นอาชญากรรมออนไลน์เช่นเดียวกันเงินหมุนเวียนครับหลายสิบล้านบาทต่อเดือนยึดทรัพย์รวมกว่าสามร้อยล้านบาทครับ
ค่ะอืม
ผลงานนี้ต้องยกความดีให้กับตำรวจไซเบอร์ครับในการสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชื่อยาวสักนิดนะฮะนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมด้วยนายสุทธิเกียรติวีระกิจพานิชที่ปรึกษานะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแถลง
ค่ะ
ปฏิบัติการ Final Bet คำนี้คุณนะฮะ bet
ค่ะ
พวก bet พวกปั่นสล็อตเก่งๆเนี่ยคำนี้ผมพูดตรงๆเลยนะพวกปั่นเก่งๆเนี่ยผมเห็นหลายท่านเหลือเกินโอ้อวดว่าแหม่
อา
ปั่นแตก
ค่ะ
อยู่ๆมาบอกโอ๊ยสล็อตแตกปั่นตรงนั้นได้
ตั้งตนเป็นโคชด้วยนะ
แล้วมาโอ้อวดผมอันนี้พูดตรงๆพูดได้เรื่องนี้เรื่องจริง
ค่ะ
แตก ห้าพัน ว่ะเพิ่งนั่งแต่กี้แต่ไอตอนเสียไม่พูดนะอันนี้ผมขอบูลลี่เลย
อา ค่ะ
เคยเห็นหลายรายฮะแตก ห้าพัน แตก เจ็ดพันแต่ลงทุนหมดไป
อืม
สามหมื่น แล้วนะ
ค่ะ
กว่าจะได้มาอันนี้อวดนิดหน่อยพออวดเสร็จปุ๊บเนี่ย ทำให้ ธุรกรรมเหล่านี้มันยังแพร่ระบาดอยู่บนธุรกรรมออนไลน์การทลายคราวนี้ครับห้าเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ทายผลการแข่งขันฟุตบอลยูโรมาอีกแล้ว
อืม อืม
รายใหญ่
ค่ะ
รวบผู้ต้องหาสิบเอ็ดรายยึดทรัพย์ จุกๆไปเลยสามร้อยหกสิบล้านบาท
ค่ะ
ทั้งเรื่องของอสังหาเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของเงินหมุนเวียนในระบบที่มีการเขาเรียกว่าอายัดไว้ก่อนนะฮะทำให้การสืบสวนทั้งหมดพบการกระทำผิดเกี่ยวข้องการจัดการให้มีเล่นพนันออนไลน์ทายผลฟุตบอลและพนันประเภทอื่นๆผ่านระบบอินเทอร์เน็ตโดยประชาชนสามารถเข้าถึงได้จำนวนห้าเครือข่ายครับผมไม่เอ่ยนะฮะเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่ยไปผมว่าผีผีสล็อตผีพนันทั้งหลายเนี่ย
ชื่อมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เบ็ดเบ็ดอะเบ็ดเบ็ดมาถึงเสร็จขออภัยที่พูดอย่างนี้นะคือ
<laughs> ค่ะ
กดไปในเว็บนี้เขาจะมีสาววับแวมแวม
อืม อืม
ขึ้นมาโปรโมทเป็นเขาเรียกว่า interlude ก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกดเข้าไปกัน
มันมาเพื่อดึงดูดเหรอคะ สาวๆ สวยๆ ที่จะมาเปิดก่อนเพื่อดึงดูด
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเครือข่ายที่เขาจับกุมอยู่นะฮะอันนี้เข้าเครือข่ายชักชวนพนันออนไลน์ด้วยนะครับเป็นความผิดด้วยตามประมวลกฎหมายนะฮะดังนั้นไอ้ที่เรากดกดอยู่เนี่ยจนเป็นสามัญประจำอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ใช่เรื่องถูกต้องนะครับอันนี้ขอให้เปลี่ยน
อ้อ ค่ะ อืม ค่ะ
mindset ใหม่
ค่ะ
ไม่ใช่หมายความว่าไปเห็นดีเห็นชอบว่า เขาแต่งเพลงเพราะเขามีสาวๆว่าแวมเข้าไปแล้วเสียตังค์ทุกรายนะฮะถ้าเกิดเขาขาดทุนเขาคงไม่ทำนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ห้าเครือข่ายนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ เขาเปิดมานาน สอง ปีแล้วนะ ซึ่งมีสมาชิกผู้เล่นเนี่ย สามหมื่น คน
เป็นต้นไป
มีเงินหมุนเวียนกว่าหกสิบ
<laughs>
ล้านบาทต่อเดือนนะคะ
สามหมื่นนี่คือผมขอพูดงี้ก่อนนะว่าสามหมื่นนี่คือยอดที่เขาสะสมแต่เข้าและออกผมขอทายเป็นแสนมันต้องสามเท่าตัว
ค่ะ อืม โดยมีเงินหมุนเวียนนะคะกว่า หกสิบ ล้านบาทต่อเดือน ตำรวจเนี่ยเขาได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถที่จะขออนุมัติหมายจับ ผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องได้
ครับ
ยี่สิบเก้า รายด้วยกัน
อืม
มีเจ้าของจำนวน สี่ ราย ผู้ดูแลการเงิน เจ็ด รายพนักงานแล้วก็บัญชีม้า
ครับ
สิบแปดราย
อ่า
ก่อนจะนำกำลังนะคะเข้าตรวจพื้นที่เป้าหมายจำนวน สิบ จุดด้วยกัน
ครับ
แบ่งเป็นพื้นที่จังหวัดสงขลา เก้า จุดจังหวัดน่าน
ครับ
หนึ่ง จุดค่ะ
ฮะน่านด้วยเหรอ
น่านด้วยค่ะ พร้อมกับตรวจยึดของกลางแล้วก็ทรัพย์สินที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเงินสด แคชเชียร์เช็ค ทองคำแท่ง กองทุนรวม เงินในบัญชีธนาคาร รถยนต์ รถจักรยานยนต์ มีนาฬิกาหรูค่ะ
ครับ
มีโมเดลอาร์ตทอยด้วย แล้วก็อื่นๆรวมมูลค่าแล้วเนี่ย
อือฮึ
สามร้อยหกสิบ ล้านบาท สามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้
อืม
สิบเอ็ด รายนะคะ เป็นเจ้าของ สอง ราย ผู้ดูแลการเงิน หก ราย พนักงานแอดมิน ซึ่งจับกุมขณะกำลังทำความผิดเลยนะคะซึ่งหน้าเลยอีกจำนวน
ครับ
สาม ราย ดำเนินคดีในฐานความผิดร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนัน เอาทรัพย์สินทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยไม่ได้รับอนุญาต สมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน นอกจากนี้ค่ะยังมีการแปรรูปสินทรัพย์
ครับ
ในรูปแบบต่างๆ เช่น การซื้อทองคำเพื่อนำมาหล่อพระ แล้วก็นำออกสู่ตลาดเป็นต้น
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหาในการฟอกเงินที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยค่ะ